ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้าน FC ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้กะมาพอกับเจี้ยมข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจี้ยข้ามสามตัวเต็งกะสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับอาจารย์จงเฮงเนาะค่ะ อาจารย์จงเฮงนี่เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเป็นคนฝันแม่นเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปเก็บเห็ดเนาะค่ะ ไปเก็บเห็ดในป่าเนาะค่ะเพิ่นก็เห็นนกเนาะค่ะ นกเป็นฝูงบักใหญ่เนาะค่ะ อยู่เทิงต้นไม้เนาะค่ะ นกนั่นก็ฮ้องเป็นเจ้าแซวเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม สงสัยว่านกเจ้าที่เพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นก็แนมไปเนาะค่ะก็ไปเห็นตัวเลขอยู่ต้นไม้ใหญ่เนาะค่ะท่านผู้ชมก็เห็นตัวเลขอยู่ต้นไม้ใหญ่อาจารย์จงเฮงนี่เพิ่นว่าสงสัยนี่นกเพิ่นกะสิมีร่างมาบอกเนาะค่ะว่าให้อาจารย์นี่แนมไปเนาะค่ะ ความฝันของอาจารย์จงเฮงนี่สิเป็นจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชม เข้ากับไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของอาจารย์จงเฮงพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ อาจารย์จงเฮงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์จงเฮงค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ะ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกผู้ทุกคน
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของอาจารย์จงเฮงเนาะค่ะเนาะอาจารย์นี่เพิ่นก็เป็นอาจารย์ที่ให้หวยแม่นล่ะค่ะท่านผู้ชมให้ตัวเลขแม่นค่ะท่านผู้ชม รอบนี้อาจารย์เพิ่นก็มีความฝันแล้วก็มีแนวทางตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขของอาจารย์และก็ความฝันของอาจารย์สิเป็นตัวใดก็ฟังจากปากของอาจารย์เนาะค่ะเนาะอาจารย์ฝันว่าจังไดคะ
โหฝันว่า ไปเก็บเห็ดบาดนี้ ไปเก็บเห็ดเนาะไปกับพ่อโอ้ยเห็ดเพาะแบบหลายเด้เห็ดเพาะมีแต่ดอกใหญ่โคโรเคเดติดกันบ่อนวันละสามดอกสองดอกสามดอกเห็ดเพาะจั่งใดซังมันคือมีแต่ดอกใหญ่ๆแท้วะ
ค่ะ
ไปเก็บเอาเก็บเอาฝันว่าได้แหมสุดนี่
อืมค่ะ
ฝันว่าเก็บเห็ดนั่นก็ได้มีแต่ดอกใหญ่ๆเห็ดเพาะบาดนี้ก็ย่างไปอีก มันมีโพน มีโพนผัดต้นไม้ที่ใหญ่ๆแน่บัดนกมันฮ้องจิบจับจิบจับ ก็เลยแนมเอ้านกมันเฮ็ดอิหยังวะแนมไปแล้วเห็นเพิ่นเขียนเลขใส่ต้นไม้คือนำวัดนำวานะเพิ่นเขียนใส่ต้นไม้ไว้
ค่ะ
อืมค่ะ
อันเลขนั่นฮ้วยนกมันเอิ้นให้เบิ่งเลขบ่ก็เลยว่า
อืม
แนมเบิ่งโดดเห็นเลขเพิ่นเขียนไว้เพิ่นก็เอาสีแดงๆนี่ล่ะเขียนต้นไม้ไว้หนึ่งสามศูนย์
หนึ่งสามศูนย์
เลขนั่น
ค่ะค่ะ
โตสีแดงจึ้งครึ่งเลย
สีแดงเลยอยู่ในต้นไม้น่ะนกมันฮ้องปิดปัดปิดปัดเลาะเก็บเห็ดไปคือเคยไปหานั่นน่ะ
ค่ะ ต้นไม้นั่นต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นนั่นอยู่ในป่าบ่ค่ะอาจารย์
อยู่ในป่าอยู่ในป่า แบบว่าสิมีเจ้าของเพิ่นอยู่ดอกเบิ่งต้นไม้นั้นผิดปกติอยู่แนมเบิ่งนั่น
ค่ะ มีเจ้าที่แม่นบ่คะ
แม่นนกมันก็ฮ้องกิ๊บตับกิ๊บตับก็เลยแหนแนมเบิ่งห้วย แนมเบิ่งโอ้เพิ่นเขียนเลขใส่นกมันสิบอกบ่วะแนวมันปากบ่เป็นเนาะนกเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
บาดนี้แนมเบิ่งแล้ว130แดงจึ่งครึ่งอยู่
โอ้ เป็นนกน้อยบ่คะอาจารย์
นกส่ำพวกนกเอี้ยงนี่ล่ะ
โอ้
แบบนั้นล่ะมันฮ้อง
ใหญ่เติบเนาะค่ะเนาะ
เป็นหมู่เลยบ่
โอ้ยหลายอยู่เนี่ยมันจับอยู่เทิงต้นนั่น
แต่ว่าการฮ้องของนกนี่มันมันฮ้องผิดปกติแม่นบ่คะอาจารย์
มันฮ้องผิดปกติมันสิให้เราแนมเบิ่งอะนะว่าสิบ่แนมได้ก็ก้มเลาะไปเลาะไปอ๊ะก็เลยคิดมันฮ้องอิหยังน้อมันคือเห็นของนี่ ก็เลยแนมหลบมาเบิ่งป๊าดโธ่
โอ้
เด็กมีแต่ตัวใหญ่ๆเพ้อเว้ออยู่ แต่ว่าเว้าให้ FC เพิ่นฟังเนาะถ้าเพิ่นมักก็ให้เพิ่นจัด
ค่ะ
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 ถ้ามันถูกของเพิ่นก็ให้เพิ่นเอา คันบ่ถูกก็ให้เพิ่นผ่านไปจั่งซี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
แนวมันเห็นจั่งซี้
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเอามาเว้าให้ฟัง
ค่ะ
มาฮัด
วันนี้เก็บเห็ดได้หลายบ่คะอาจารย์
ฮ้วยได้ครึ่งกะตาพู้นแหล้ว มีแต่เห็ดเผาะเดะ
โอ้ มีแต่ดอกใหญ่ๆ
เออ
ไปไปกับไผค่ะ
ไปหลายคนอยู่ ไปนำหมู่พวกบ่รู้นี่ล่ะ ไปพ้อกันอยู่ในป่าจั่งซี้ล่ะ
โอ้
เออ
มีแต่บ่รู้หน้ารู้ตาจักเป็นมาแต่ไสล่ะ
เออก็ว่าแบบว่าเราไปหากินพ้อกันนี่ล่ะ
ค่ะ อ๋อ
จักแม่นคิดจั่งใดจั่งใดจั่งไปพ้อเห็ดบาด เห็ดน่ะ
เขาเจ้าก็พากันได้บ่คะ
ได้อยู่ถามกันก็ว่าได้อยู่พอได้กินอยู่ว่าซั้นถามเพิ่น
ค่ะ
แต่ว่าไปเก็บเห็ดมันก็บ่เก็บซื่อซื่อแหล้ว
บ้าน
แนมไปเห็นเด็กให้โชคพร้อม
ค่ะตอนอาจารย์จงเห็นนั่นเห็นเลขนั่นมีหมู่เห็นนำบ่
ค่ะ
บ่ก็บ่ปากดอก ก็จักสิเอิ้นเขาเจ้ามาจั่งใดเขาก็ย่างไปไกลส่ำทางถนนย่างสู่คนสู่แยกไปนะ
ค่ะ
ค่ะ
สู่คนสู่หาคนมันก็บ่ชินบ่ชาญกันจั่งซี้
ค่ะ
ย่างเป็นหน้าเป็นหน้าหาเห็ดมุ่งหน้าหาเห็ด
เออย่างไปตามสภาพ คือเรา
เขี่ยไปเรื่อยเนาะค่ะเนาะ
เออ หาแบบคือเราไปหาภูผานี่ล่ะ
ค่ะ
จั่งว่าฮ้วย โอ๊ย คัน คันเห็นเลขนี่ก็เป็นตาน่าลุ้นอยู่คันเห็นแบบนี้
เห็นเป็นตัวเลยเนาะ
แม่น
เป็นโตแถมยังโตสีแดงเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น เพิ่นเขียนไว้ใดใส่ต้นไม้ไว้
ค่ะ
คือแบบอยู่ในวัดป่าวัดหยังเพิ่นปลูกต้นไม้เพิ่นเขียนตัวเลขไว้จั่งซี้นะ
แต่ว่าบริเวณนั้นนั่นบ่แม่นวัด
ค่ะ
บ่ บ่ บ่แม่นเขตวัดหรอกคิดว่าเป็นเขตป่าสงวนอิหยังนี่ล่ะ
แต่ โอ้ค่ะ
ค่ะ
ต้นอื่นมีบ่อาจารย์
ในป่า บ่บ่ต้นอื่นแนมเบิ่งอยู่บ่เห็น
แนมเบิ่ง
นกมันก็บ่ได้ร้องสนั่นคืออยู่ต้นนี้
อืมค่ะ
ตัวนี้นกมันสิคือว่ามันสิมีลางบอกให้เราเบิ่งว่า เออ มีเลขมีของดีอยู่ในหั้นจั่งซั้นนะ
ค่ะ
เพิ่นเอิ้นนกก็น่าสิเอิ้นให้เอาโชคเอาลาภเนาะ
แม่น
เพิ่นน่าสิให้อาจารย์ล่ะ เพราะว่าผู้อื่นนกก็อาจสิบ่ได้ยินเสียงนกร้องจั่งว่าบ่ได้สนใจเนาะ
แม่นแม่นอาจเพิ่นสิบ่ให้ได้ยิน เพิ่นก็สิให้ยินเป็นบางคนจั่งซี้นะ
ค่ะ ค่ะ
จั่งว่าแนมเบิ่งโอ้ย
ชัดเจนดีเลย
ชัดเจน
โตใหญ่
ใหญ่ส่ำปูมือเราพู้นแหล้ว
โอ
ค่ะ
้
แบบเพิ่นก็เขียนไว้หนึ่งสามศูนย์
ค่ะ
ค่ะ
เออ จั่งว่า โอ๊ย คันเห็นก็เป็นตาซื้อลองเบิ่งอยู่ คันผู้เพิ่นมักนำน้อ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เออ ก็ให้เพิ่นจัดเบิ่ง FC คันถ้าเพิ่นบ่มักก็ให้เพิ่นปล่อยไป
แต่ว่า
ฝันนี่ฝัน ฝันมื้อใดคะอาจารย์
ฝันเมื่อคืนวานนี่
ฝันเมื่อคืนวาน
เออ
ต้นไม้ต้นนั้นใหญ่บ่
โอ๊ย ใหญ่กอดบ่หุ้มพู้นแหล้ว ต้นไม้ต้นนั้นใหญ่ แบบว่าสมบูรณ์ ใบนี่เอื้อยเฟื้อยคล้ายต้นโพธิ์ไปจั่งซั้นน่ะ
อืม
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในนั้น
ค่ะ
แต่บ่รู้ว่าต้นหยัง
ต้นเก่า
มันก็คลับคล้ายคลับคลาก็เลยบ่ได้เบิ่งคักปานนั้น ก็เทิงสิฟ้าวนำหมู่เห็นเลขแล้วก็ฟ้าวไปจั่งซี้นะ
ค่ะ
อืม
ก็คิดดีใจแล้วว่า
ค่ะ
เออ น่าสิมีโชคแล้ว เบิ่งแล้ว
เห็ดก็ได้
เห็ดก็ได้ตัวเลขก็ได้
ตัวเลขก็ได้ หมานคักคักล่ะมื้อนี้คิดว่า
แม่นอยู่ คิดว่าสิมีโชคอยู่ดอก ในใจน่ะว่า โอ้ย คันถ้าให้นี่เพิ่นเบิ่งก็ให้เพิ่นถูก ให้เพิ่นมีโชคมีหมานน้ออย่าปิดอย่าบัง คันถ้าให้ก็ให้เป็นตัวแนวนี้ก็ขอให้เข้า อย่ามาปิดมาบังให้เข้าเป็นตนเป็นโตไปจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
อืม ผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็อยาก อั่น อยากเห็นของแท้เนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แม่น
อือ ก็บ่ได้ว่า เออ สิเอามาหลอกมาตั๋วก็บ่ได้ว่าเห็นจั่งซี้ก็เว้าจั่งซี้ให้ฟัง
ค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
เออ
เอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ
เว้า
อือเป็น
เนาะ
เว้าไปตามเห็นเนาะ
แนวทาง เออ ให้เป็นแนวทางเส้นทางไปซั้นแหล้ว ห่าเพิ่นมักนำน้อ
ค่ะ
ค่ะ
คนเพิ่นเบิ่งทั่วไทยทั่วประเทศเรา ห่าเพิ่นมัก
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าอาจารย์นี่หาซื้อได้บ่
ฮ้วย จั่งว่านั่นเด้อ ก็บ่รู้ว่าเลขเพิ่นอั้นเพิ่นตันตัวใดวีกนี้
ลอตเตอรี่ก็บ่ทันได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
บ่บ่บ่ บ่ทันได้เข้าในเมืองในนาดอก อยู่แต่บ้านนี่ล่ะ ก็บ่ทันรู้ว่าตัวใดเต็มตัวใดอั้นจั่ง
ค่ะ
จะ
ซี้
ค่ะ
ได้เบิดเนาะ
แต่ว่าอาจารย์นั่นลองเสียงเบิ่งนี่เด้อเดี๋ยวสิมานำเอาว่าฝันดีบ่
ก็บ่ได้เสี่ยงเบิ่งเออ
ค่ะ ลองเสียงเบิ่งนี่
แต่ว่ามันก็คันแม่นสิเข้าก็คือเข้าโลด บ่ได้เสี่ยงยากเดะ
ค่ะ
ค่ะ
เลขนี่
เขาก็คือตำไปเลยแม่นบ่คะอาจารย์
แม่น
ค่ะ
ค่ะ
บ่หาแต่เสี่ยง
บ่บ่บ่
ค่ะเพราะว่าตัวเลขนี่ถือว่าให้มาแบบว่าสีแดงจึ่งครึ่งหางเดียวเน้นๆเลยเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นอยู่
ค่ะ
ตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามันมีมักในใจอยู่ตัวนี้ก็บ่แม่นเห็นในอิหยังดอก คิดมัก
ค่ะ
มันเป็นหก
คิดมักในใจตัวใดค่ะ
หกเก้าหนึ่งนี่ล่ะ
หกเก้าหนึ่ง
691
แม่น
ค่ะเลข
ก็ลองเบิ่งเนาะ
ค่ะ เลขของ
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์มักก็คือหกเก้าหนึ่งเนาะค่ะ
อืม
ค่ะ
หกเก้าหนึ่ง
ค่ะ
สิ
เรื่องราวความฝันของอาจารย์มีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่ บ่มีดอก มีส่ำนี้ล่ะ
ค่ะก็ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์คลิปนี้เราก็มาเบิ่งตัวเลขของอาจารย์จงเฮงเนาะค่ะ
ค่ะคลิป
อาจารย์จงเฮงนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปเก็บเห็ดเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปเก็บเห็ด เพิ่นกะพอนกเนาะค่ะ นกปักหลายเนาะค่ะ อยู่ต้นไม้ใหญ่เนาะค่ะ นกห้อง อาจารย์จงเฮงเนี่ยกะแนมไปเนาะค่ะกะพอดีไปเห็นตัวเลข อยู่ต้นไม้เนาะค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขของเพิ่นกะหนึ่งสามศูนย์ค่ะหนึ่งสามศูนย์กะหกหนึ่งเก้าเนาะค่ะ เลขมากของเพิ่นกะหกหนึ่งเก้าค่ะสิบหกกุมภาสองห้าหกเจ็ดค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดคลิปถูกคลิปถูกตัวเลขเด็ดๆดังๆเนาะค่ะท่านผู้ชมแนวทางดีๆเนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ